ตอนที่ 385 การปราบปรามเวทมนต์จุดหมายเหตุ TL แก้ไขข้อผิดพลาดในบทที่ 384 เมื่อสตอมเห็นว่าบาเรียเวทมนต์ของเธอทำงานอยู่ เธอก็โบกไม้เท้าทันทีและตะโกนว่า ดินแดนสายฟ้า อัศเจรี อัศเจรี แก้ไขเป็น เมื่อสตอมเห็นว่าบาเรียเวทมนต์ของเธอทำงานอยู่ เธอก็โบกไม้เท้าทันทีและตะโกนว่า การลงมาของดินแดนสายฟ้า จุดบนเกาะลอย ทันทีที่สตอมพูดจบบาเรียเวทมนต์ที่ครอบคลุมรัศมี 1,000 หลาก็ปรากฏขึ้นรอบๆฉีเฟิงสายฟ้าฟาดเข้าที่ด้านในของบาเรียอย่างต่อเนื่องสายฟ้าทุกลูกมีพลังมากพอๆกับหอกเทพสายฟ้าที่สตอมใช้ก่อนหน้านี้ และสายฟ้าเหล่านี้มีจำนวนมากกว่า 300 อย่างง่ายดาย เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างที่สายฟ้าฟาดลงมาแม้แต่นักรบอสูรทั้งสี่ที่เฝ้าดูอยู่จากระยะไกลก็ไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านแม้ว่าพวกเขาทั้งสี่จะกลายเป็นผู้เล่นระดับ 5 แล้วแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถอยู่รอดได้ในการเคลื่อนไหวนี้แม้ว่าพวกเขาทั้งสี่จะทำงานร่วมกันก็ตาม ผู้เล่นระดับ 5 อาจมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าผู้เล่นระดับ 4 มากแต่แม้แต่ผู้เล่นระดับ 5 ก็ยังโชคดีหากพวกเขาสามารถป้องกันสายฟ้าเหล่านี้ได้พร้อมกันถึง 100 ตัวข้อเท็จจริงที่ว่า Thunder Realm สามารถปล่อยให้ผู้ใช้เปิดการโจมตีมากกว่า 300 ครั้งพร้อมกันได้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแม้ว่าจะมีกำลังดิบที่อ่อนแอกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับคำสาประดับ 5 อื่นๆแต่ก็ยังถูกระบุว่าเป็นคำสาป อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณปรมาจารย์ barrier ที่สร้างโดยสตอมตอนนี้สายฟ้า 300 บวกของ Thunder Realm ทุกอันของเธอมีพลังในระดับมาตรฐานระดับ 6 แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ก็ยังรู้สึกว่าหนังศีรษะของพวกเขามึนงงเมื่อเผชิญกับการโจมตีดังกล่าวนับประสาอะไรกับผู้เล่นระดับ 5 นี่คือจุดแข็งของพารากอนแกนกลางของกลุ่มบริษัทหรือไม่ เมทเทียรู้สึกทึ่งในขณะที่เขาเฝ้าดูสตอมที่ควบคุมสายฟ้ากว่า 300 เส้น จนถึงจุดนี้เมทเทียมั่นใจเสมอว่าเขาสามารถเข้าสู่ตำแหน่งหลักของไพมอนคองโลเมเรตได้ในอนาคตท้ายที่สุดแล้วปัจจุบันเขาถูกมองว่าเป็นบุคคลสำคัญในหมู่สมาชิกภายในของกลุ่มบริษัทอย่างไรก็ตามหลังจากได้เห็นการแสดงของสตอมความมั่นใจของเขาเริ่มสั่นคลอนเพราะเขาตระหนักว่าช่องว่างระหว่างเขากับแกนกลางที่แท้จริงนั้นใหญ่มากอย่างไม่น่าเชื่อ ในเวลานี้เมทเทียรู้สึกด้วยซ้ำว่าสตอมสามารถสู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ขององค์กรในสถานะปัจจุบันของเธอได้แล้ว ด้วยความสามารถของเธอในการจัดการกับสายฟ้ามากกว่า 300 ตัวที่มีพลังในระดับ 6 ตามมาตรฐานระดับ 6 คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงหากจะบอกว่าสตอมเป็นเทพีแห่งสายฟ้าในขณะเดียวกันหลังจากเห็นบาเรียเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเซนอาร์มก็หนีออกจากมันทันทีไม่กล้าอยู่ในนั้นอีกแม้แต่ครู่เดียวแม้ว่าสตอมจะควบคุมสายฟ้าในบาเรียเวทมนต์ได้แต่เธอก็ต้องจัดการสายฟ้ามากกว่า 300 ตัวตลอดเวลาหากเธอจัดการพวกมันผิดและเขาโดนโจมตีไม่กี่ตัวเขาจะยังคงกลายเป็นไอแม้ว่าเขาจะเป็นนักรบโล่ก็ตาม เมื่อสตอมเห็นว่าเซนอาร์มออกจากบาเรียแล้วเธอมองไปที่ฉีเฟิงและยิ้มและพูดว่าคุณสามารถภูมิใจในความจริงที่ว่าคุณได้ให้ฉันใช้ Thunder Realm เอสเดเชนหลังจากพูดอย่างนั้นสตอมก็ชี้ไปที่ฉีเฟิงและสายฟ้ากว่า 300 เส้นในบาเรียก็เปลี่ยนเป็นงูที่ว่องไวซึ่งโจมตีฉีเฟิงจากทุกทิศทาง ในเวลานี้แม้แต่ไวโอและลอร่าที่กำลังต่อสู้อยู่บนท้องฟ้าอันไกลโพ้นก็ไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปยังสตอมเอส Thunder Realm เอสเดเชน ถ้าคุณคิดจะช่วยเขาคุณควรไปตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปไวเอาไหลพูดพร้อมกับยิ้มขณะที่เธอมองไปที่ลอร่ามิฉะนั้นเขาอาจต้องทนทุกข์ทรมานกับการทำลายล้างวิญญาณด้วยน้ำมือของสตอมการโจมตีระดับ 6 มีพลังที่จะสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับ Immortal Soul ระดับ 5 ถ้าสตอมสามารถฟาดสายฟ้าของเธอได้ทั้งหมด 300 บวกเธอสามารถทำลายล้างวิญญาณอมตะระดับ 5 ได้ไม่ต้องพูดถึงวิญญาณอมตะระดับ 4 นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมไวโอจึงเลือกที่จะนำสตอมเข้าสู่โลกโบราณขนาดย่อพร้อมกับเธอ คุณต้องการอ่านบทเพิ่มเติมโปรดฟรี EO เวลโอเพื่อสัมผัสกับการอัปเดตที่เร็วขึ้นฉันช่วยเขาไหมลอร่าอดไม่ได้ที่จะกังวลเล็กน้อยเมื่อเห็นการโจมตีของสตอมพูดตามตรงแม้แต่เธอก็ยังยากที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีด้วยสายฟ้าทั้ง 300 ครั้งนับประสาอะไรกับฉีเฟิงที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นระดับ 5 แต่ถ้าเธอพยายามช่วยฉีเฟิงไว้เอาไหลจะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน ปัจจุบันแม้ว่าลอร่าจะปราบไวโอได้แต่นั่นก็เป็นเพราะความได้เปรียบเล็กน้อยของเธอในด้านความแข็งแกร่งเมื่อพูดถึงความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการตอบสนองพวกมันเกือบจะพอๆกันดังนั้นหากเธอปล่อยให้ตัวเองฟุ้งซ่านไปกับสายฟ้าของสตอมไวโอก็มีโอกาสสูงที่จะฆ่าเธอ แต่ถ้าลอร่าไม่ได้ช่วยฉีเฟิงการโจมตีของสตอมอาจทำให้วิญญาณของฉีเฟิงดับได้ ขณะที่ลอร่ากำลังลังเลว่าจะทำอย่างไรฉีเฟิงซึ่งอยู่ใน barrier เวทมนต์ก็ยิ้มออกมาทันที คุณเรียกสิ่งนี้ว่า Thunder Realm เอสเดเชนฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าการสืบเชื้อสายของ Thunder Realm ที่แท้จริงเป็นอย่างไร หลังจากพูดเช่นนั้น SSI เฟงได้ให้ดาบเยือกแข็งเก้าเล่มสอดตัวเองลงไปที่พื้นและสร้างเกราะป้องกันเวทมนต์รอบตัวเขาในขณะเดียวกัน เขาวาดชุดอักษรรูนศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือซ้าย และให้อักษรรูนเหล่านี้ผสานเข้ากับพื้นที่รอบตัวเขา เมื่ออักษรรูนศักดิ์สิทธิ์ผสานเข้ากับพื้นที่โดยรอบงูสายฟ้ากว่า 300 ตัวก็เริ่มที่จะหลีกเลี่ยงฉีเฟิงราวกับว่ากลัวเขาแม้ว่างูสายฟ้าจะยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวฉีเฟิงแต่ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขา เป็นไปไม่ได้ สตอมตกตะลึงเมื่อเห็นการโจมตีของเธอไม่สามารถทำร้ายฉีเฟิงได้แม้แต่น้อยเธอได้ทำการโจมตีมากกว่า 300 ครั้งในระดับมาตรฐานระดับ 6 แต่ไม่มีใครสามารถสร้างความเสียหายให้กับฉีเฟิงได้ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าฉีเฟิงจะใช้ความพยายามน้อยกว่าในการต่อต้านการโจมตีเหล่านี้มากกว่าตอนที่เขาทำให้หอกเทพสายฟ้าของเธอเป็นกลาง จุดจุดจุดเขาเป็นเพียงจักรพรรดิดาบระดับ 4 จริง ๆ หรือ ปากของเทรกกลายเป็นรูปตัวโอขนาดใหญ่ขณะที่เขามองไปที่ SSI เฟง แม้ว่าตอนนี้ฉีเฟิงจะสวมเสื้อคลุมสีดำเพื่อปกปิดข้อมูลส่วนตัวของเขา แต่ออร่าแห่งชีวิตที่เขาแสดงออกมานั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นเพียงผู้เล่นระดับ 4 แต่จักรพรรดิดาบระดับ 4 สามารถต้านทานการโจมตีระดับ 6 มากกว่า 300 ครั้งได้จริงหรือ เขาซ่อนความแข็งแกร่งของเขาในครั้งสุดท้ายที่เราต่อสู้หรือไม่แพลตินัมบีโมดซึ่งเคยต่อสู้กับ SSI เฟงใน Thunder Restaurant ก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นภาพนี้ จุดจุดจุดในขณะที่ทุกคนที่อยู่นอกกำแพงเวทมนต์กำลังมองดูฉีเฟิงด้วยความตกใจ ฉีเฟิงยกมือขึ้นและสร้างชุดเวทมนต์ชุดหนึ่งต่อหน้าเขาด้วยอาเรเวทมนต์แต่ละชุดที่ฉีเฟิงสร้างขึ้นมาใน barrier เวทมนต์ก็หนาแน่นขึ้นเช่นกัน ฉันได้เห็นท่าทางของคุณแล้วดังนั้นถึงตาคุณที่จะเห็นของฉันแล้ว ทันใดนั้นทุกคนที่อยู่นอก barrier ก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใน barrier เวทมนต์ของสตอมก่อนที่ใครจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น งูสายฟ้าที่วนเวียนอยู่รอบๆฉีเฟิงก็รวมเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ลูกหนึ่ง หากสตอมและเซนอาร์มเลือกที่จะโจมตีเขาด้วยกันโดยไม่ใช้การเคลื่อนไหวที่หรูหราใดๆฉีเฟิงคงจะมีปัญหาในการจัดการกับพวกมันอย่างแน่นอนเขาอาจจะสู้พวกมันได้ไม่นานด้วยซ้ำท้ายที่สุดแล้ว Winter of Eternal Night สามารถคงอยู่ในระดับ Legendary ได้ในเวลาจำกัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามในตอนนี้สตอมได้สร้าง barrier เวทมนต์ขึ้นมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไป ในโดเมนของ Greater Goddess ทั้งหมดไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดกล้าใช้ barrier เวทมนต์กับปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่นี่เป็นเพราะการทำเช่นนั้นคล้ายกับการฆ่าตัวตาย ต่อจากนั้นเมื่ออสรพิษสายฟ้าจำนวนมากรวมกันเป็นลูกบอลสายฟ้าขนาดใหญ่ลูกเดียว ทรงกลมสายฟ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นมังกรสายฟ้าที่มีความยาวหลายร้อยเมตร มังกรสายฟ้ายังแข็งแกร่งกว่าอสรพิษสายฟ้าก่อนหน้านี้อย่างมาก ไป ฉีเฟิงพูดขณะที่เขาชี้ไปที่หญิงสาวพรายที่อยู่ห่างออกไป1,000 หลา ราวกับว่าเข้าใจคำพูดของฉีเฟิงมังกรสายฟ้าก็ตะโกนใส่สตอมและกระพือปีกแม้จะเป็นผู้ไร่ของ Thunder Realm แต่สตอมก็ไม่สามารถควบคุมมังกรสายฟ้าที่สร้างจาก Thunder Realm ของเธอได้ ก่อนที่ใครจะทันได้โต้ตอบมังกรสายฟ้าขนาดใหญ่ก็พุ่งผ่าน barrier เวทมนต์และกลืนกินสตอมในพริบตาจากนั้นมังกรสายฟ้าก็หายไปพร้อมกับผู้สร้างมันทิ้งไว้เพียงอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ตอนที่ 386 ความลับของฉีเฟิง พายุเซนอาร์มตกอยู่ในความงุนงงเมื่อเขาเห็นสตอมกลายเป็นไอ ในแง่ของมาตรฐานการต่อสู้สตอมไม่ได้ด้อยกว่าเขาเลยเมื่อพูดถึงมาตรการช่วยชีวิตสตอมได้เปรียบด้วยซ้ำท้ายที่สุดแล้วในฐานะ Elementalist มันคงเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับเธอหากคู่ต่อสู้ของเธอสามารถเข้ามาในระยะประชิดได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอให้ความสำคัญกับการรวบรวมมาตรการช่วยชีวิต ในขณะเดียวกันเมื่อรวมกับสัมผัสที่ 6 ของเธอตราบใดที่สตอมจดจ่ออยู่กับการหลบหนีแม้แต่ไว้เอาไหลก็ไม่สามารถฆ่าเธอได้ อัศเจรีอัศเจรีแต่ตอนนี้สตอมเสียชีวิตแล้วนอกจากนี้เธอยังตายด้วยน้ำมือของทันเดอร์เรียมเอสเดเชนของเธอเองเขาทำอะไรเมเทียและผู้ชม tier 4คนอื่นๆรู้สึกสับสนและหวาดกลัวขณะที่พวกเขามองดูร่างของเอสไอเฟงภายใน barrier ไหลไม่มีใครสามารถเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น คำสาประดับ5มีต้นกำเนิดมาจากสตอมอย่างชัดเจนถึงกระนั้นคำสาปไม่เพียงปฏิเสธที่จะเชื่อฟังสตอมเท่านั้นแต่ยังหันกลับมาเพื่อสังหารสตอมด้วยสถานการณ์นี้เกินความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับโดเมนของพระเจ้าโดยสิ้นเชิง ทุกคนถอยไปในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกจู่ๆไวโอก็ออกคำสั่งล่าถอยผ่านแชทของทีม ผู้บัญชาการโอนี่คือวอยเซนเลกาซี่ที่เรากำลังพูดถึงเดรารีบพูดเมื่อได้ยินเสียงเรียกของนกฮูกขาวให้ล่าถอยเราจะไม่ได้เจอโอกาสแบบนี้อีกแล้วถ้าพลาดคลาสวอยเซนเป็นหินก้าวเข้าสู่วุฒิสภาของเซเว่นลูมินารีอไลแอนแม้แต่ผู้มีอำนาจระดับสูงสุดก็ยังไม่ยอมละทิ้งโอกาสเช่นนี้นับประสาอะไรกับกลุ่มบริษัทไปมอน ถ้าเธออยากโดนโซแอนนิฮิเลชันมาเป็นแขกของฉันไวโอพูดห้วนๆก่อนหยิบ group teleportation crystal ออกมาและห่อหุ้มทุกคนในทีมของเธอด้วยชุด teleportation ในเวลาเดียวกันทุกคนในชุด teleport ได้รับข้อความถามพวกเขาว่ายินยอมให้ teleport หรือไม่ บ้าบีรามองไปที่เมืองใกล้เคียงอย่างไม่เต็มใจก่อนที่จะกัดฟันและตกลงที่จะ teleport ทันใดนั้นไวโอและคนอื่นๆก็หายไปในอากาศเหลือเพียงเอสไอเฟงและลอร่าบนเกาะลอยน้ำพวกเขาแน่ใจว่าไม่ได้ใช้เวลาจากไปลอร่ากล่าวขณะที่เธอมองดูทีมของไวโอเคลื่อนย้ายออกไปอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้สนใจที่จะไล่ตามพวกเขาเลือกที่จะเก็บดาบของเธอไว้แทน group teleportation crystal สามารถเคลื่อนย้ายทุกคนในทีมเดียวกันได้มันเป็นเครื่องมือที่หายากและมีค่าซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ 5,000 หน่วยของคริสตัล7ดวงในอาณาเขตของเทพผู้ยิ่งใหญ่และพวกเขามักจะถูกมองว่าเป็นไอเทมเชิงกลยุทธ์จากพลังต่างๆแม้ว่า barrier ของเกาะลอยจะป้องกันผู้เล่นจากการ teleport ออกจากเกาะโดยตรงแต่ก็ยังสามารถ teleport ไปยังขอบ barrier ได้มีระยะห่างระหว่างตำแหน่งปัจจุบันของเธอกับขอบของสิ่งกีดขวางพอสมควรดังนั้นเว้นแต่ว่าเธอจะใช้เวทมนต์ teleport ช่วยด้วยก็ไม่มีทางที่เธอจะตามพวกเขาทัน มันเป็นเรื่องดีที่พวกเขาจะไปฉีเฟิงกล่าวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เมื่อเห็นว่าลอร่ายังต้องการต่อสู้ฉันสามารถต่อสู้กับพวกมันได้เพียงช่วงสั้นๆหากการต่อสู้ยืดเยื้อไปอีกหน่อยฉันน่าจะต้องหนี SSI เฟงสามารถใช้ Thunder Realm S เดเชนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นท้ายที่สุดเขาได้กำจัดสตอมซึ่งเป็นที่มาของการโจมตีแบบผสมผสานแล้ว ในขณะเดียวกันหากไม่มี Thunder Realm S เดเชนหรือการโจมตีด้วยลำกล้องที่คล้ายกันก็ไม่มีทางที่ SSI เฟงจะฆ่าเซนอาร์มได้อย่างดีที่สุดเขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับไทม์การเดียนได้ ท้ายที่สุดแล้วอาวุธในตำนานอาจมอบความแข็งแกร่งให้กับผู้ครอบครองเพื่อก้าวข้ามระดับแต่เงื่อนไขเบื้องต้นคือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ติดตั้งอาวุธหรืออุปกรณ์ในตำนานในขณะเดียวกันเซนอาร์มเห็นได้ชัดว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคู่ต่อสู้ประเภทนี้ คุณต้องการอ่านบทเพิ่มเติมโปรดฟรี EO เวลโปเพื่อสัมผัสกับการอัปเดตที่เร็วขึ้นยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจาก Winter of Eternal ในระดับตำนานแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ SSI เฟงสามารถจับคู่กับเซนอาร์มได้ก็เพราะระดับของเขาที่ 155 นั่นทำให้เขามีระดับเหนือเซนอาร์มถึง 15 ระดับถ้า SSI เฟงอยู่ที่ระดับ 140 เท่านั้นเขาจะต้องเสียเปรียบกับเซนอาร์มแน่นอน ดังนั้นหากการต่อสู้ยืดเยื้อไปจนกว่าระยะเวลาของพลังมังกรโบราณจะหมดลงฉีเฟิงจะต้องหนีหรือถูกฆ่าโดยเซนอาร์ม แต่ฉันต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆคุณอาจจะเป็น Ghjffgh ที่เพิ่งกลายเป็น Great Grandmaster Magician ได้ไหมลอร่าถามขณะที่เธอมองไปที่ฉีเฟิงอย่างสงสัยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะครอบครองเวทมนต์ของคนอื่นในโดเมนของพระเจ้าแน่นอนเว้นแต่คุณจะจับกลุ่มอาคมทั้งหมดในร่างกายมานาของผู้หญิงคนนั้นได้แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้นอกจากนั้นวิธีเดียวที่ฉันคิดได้คือถ้าคุณจัดการมานาของผู้หญิงคนนั้นผ่าน barrier เวทมนต์ของเธอก่อนหน้านี้สตอมได้ไล่คำสาปผ่าน barrier เวทมนต์ของเธอเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับผลลัพธ์ของมันดังนั้นตราบใดที่ฉีเฟิงสามารถควบคุม barrier เวทมนต์ของสตอมได้เขาก็จะสามารถควบคุมคำสาปของเธอได้ อย่างไรก็ตามพูดง่ายกว่าทำการยึดครอง barrier เวทมนต์ของอีกคนหนึ่งเป็นผลงานที่ท้าทายและใช้เวลานานอย่างไม่น่าเชื่อเนื่องจากคนคนหนึ่งจะต้องแยกแยะ node mana ใน barrier เวทมนต์ของอีกฝ่ายยิ่งไปกว่านั้นเราจะต้องควบคุมมานาที่เหนือกว่าผู้สร้าง barrier เพื่อให้สามารถควบคุม mana node เหล่านี้ได้ ควรรู้ว่าสตอมเป็นปรมาจารย์จอมเวทดังนั้นความจริงที่ว่าฉีเฟิงไม่เพียงแต่สามารถควบคุม barrier เวทมนต์ของสตอมได้เท่านั้นแต่ยังทำสำเร็จในเวลาอันสั้นอีกด้วยจึงไม่น่าเชื่อเลยนอกเหนือจากที่ฉีเฟิงเป็นปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แล้วลอร่าก็ไม่สามารถคิดคำอธิบายอื่นใดสำหรับสถานการณ์นี้ได้อย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันแม้ว่านักเวทระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะหายากมากในอาณาเขตของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่มันก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อมีคนใหม่ปรากฏขึ้นไม่นานมานี้เมื่อเชื่อมโยงสองเหตุการณ์นี้เข้าด้วยกันลอร่าอดไม่ได้ที่จะคิดมาก คุณเดาได้ถูกต้องแล้วผู้บัญชาการลอร่าฉีเฟิงกล่าวโดยยอมรับในความสงสัยของลอร่าอย่างเปิดเผยจากนั้นเขาก็หัวเราะและเสริมว่าแต่โปรดเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับคนอื่นอาจไม่สามารถเชื่อมโยงเขากับเย่เฟิงได้แต่ลอร่าจะเดาความเชื่อมโยงได้ไม่ยากท้ายที่สุดลอร่าก็ตระหนักถึงความสามารถของเขาในการเดินทางระหว่างโลกได้อย่างอิสระยิ่งไปกว่านั้นช่วงเวลาของการเดินทางไปดินแดนเทพมหานครครั้งล่าสุดของเขานั้นใกล้เคียงกับที่เขากลายเป็นปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ลอร่ากล่าวจากนั้นเธอก็ยิ้มและพูดต่อแต่ถ้า DY ซิลเซนรู้ว่าคุณคือเย่เฟิงเขาคงจะเสียสติไปแล้วเป้าหมายสูงสุดของพลังต่างๆของ Greater Goddess Domain คือการสำรวจ Void Zone ซึ่งอยู่ในช่องว่างระหว่างอาณาจักรในขณะเดียวกันการสำรวจ Void Zone เหล่านี้จำเป็นต้องสร้างฐานทัพอย่างไรก็ตามเว้นแต่ฐานที่มั่นจะได้รับการปกป้องโดย Great Grandmaster Defensive Magic Array ก็จะต้องใช้กำลังคนจำนวนมากเพื่อให้ยืนอยู่ใน Void Zone สิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์ที่ Great Grandmaster Defensive Magic Array เป็นที่ต้องการสูง อย่างไรก็ตามมีนักมายากลระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จำนวนน้อยเกินไปในยุคปัจจุบันไม่มีแม้แต่ปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่100คนทั่วทั้งดินแดนของ Greater God กล่าวอีกนัยหนึ่งมีอาณาจักรมากกว่าที่มีจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นนักมายากลระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ส่วนใหญ่รวมตัวกันในเขตรักษาพันธุ์ทั้ง12แห่งทำให้นักเวทระดับปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าไปยังอาณาจักรอื่นน้อยลงไปอีก ที่แย่ไปกว่านั้นนักมายากลระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ต้องใช้เวลามากในการสร้างอาเรเวทป้องกันระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แม้แต่ชุดเดียว ด้วยเหตุนี้แม้ว่าผู้มีพลังอำนาจจะยอมจ่ายราคาแพงเกินไปเพื่อจ้างบริการของปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แต่ก็จำเป็นต้องจองล่วงหน้าอีกหลายสิบปีให้หลัง อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถปกป้องสถานที่นี้ได้นานกว่านี้กองกำลังที่ DY ซิลเซนส่งไปนั้นไม่ควรถูกจำกัดอยู่แค่กลุ่ม3คนของ YO 3คนนั้นต้องใช้วิธีพิเศษเพื่อมาถึงที่นี่ก่อนกองทัพหลักเมื่อกองทัพผู้เชี่ยวชาญของ DY ซิลเซนมาถึงแม้แต่การหลบหนีก็เป็นงานที่ท้าทายสำหรับเราลอร่ากล่าวด้วยความรู้สึกกังวลเล็กน้อย ความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญที่ DY ซิลเซนส่งมานั้นเกินความคาดหมายของลอร่าหากเธอต้องต่อสู้กับ YO เธอสามารถจ้างผู้เชี่ยวชาญระดับ5เพิ่มได้อีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม DY ซิลเซนได้ส่งผู้เชี่ยวชาญระดับ4ไปหลายพันคนและหลายคนในจำนวนนี้จะทำการเลื่อนขั้นระดับ5สำเร็จทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ World Passage หากกองทัพผู้เชี่ยวชาญระดับ5มาถึงเธอสามารถหนีไปพร้อมกับคนหลายคนได้เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะหนีไปพร้อมกับสมาชิกของ Zero Wing ทั้งหมด คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้บัญชาการลอร่าตราบใดที่เราสามารถปกป้องสถานที่นี้ได้จนกว่าคนอื่นๆจะกลับจากการทดลองของพวกเขาฉันมั่นใจว่าจะพาทุกคนออกไปได้อย่างปลอดภัยฉีเฟิงกล่าวอย่างมั่นใจ จากสิ่งที่ SHI เฟงได้เรียนรู้ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขา การตั้งถิ่นฐานของ Void God อาศัยผนึกศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นโดย Ancient God เพื่อกักขัง demigod ที่อันตรายตราบใดที่เขาสามารถปลดปล่อย demigod ที่ถูกจองจำเหล่านี้และสร้างความวุ่นวายได้ มันน่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาและทีมของเขาที่จะหลบหนีจากกองทัพของ DY Seal Saint ถ้าฉีเฟิงยังคงเป็นเพียงปรมาจารย์จอมเวทเขาคงยากที่จะปลดผนึกศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาได้กลายเป็นปรมาจารย์จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ผนึกศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาเป็นเพียงคำถามว่าเขายินดีสละเวลาเพื่อปลดผนึกเหล่านี้หรือไม่ ก่อนที่ฉีเฟิงจะออกเดินทางเพื่อค้นหาพื้นที่ปิดผนึกเขาโบกมือไปที่ไอเทมที่สตอมทิ้งตอนที่เธอตายทำให้ไอเทมนั้นลอยไปอยู่ในมือของเขา หากนี่เป็นไอเทมที่drop โดยผู้เล่นคนอื่นๆฉีเฟิงอาจไม่ได้สนใจมันเป็นพิเศษอย่างไรก็ตาม สตอมเป็นแกนหลักของกลุ่มบริษัทไพมอนสิ่งของทุกชิ้นที่เธอพกติดตัวจะมีค่าอย่างเหลือเชื่อ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเพิกเฉยได้ ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้ดูชิ้นโลหะสีม่วงอ่อนในมือของเขาแล้ว ฉีเฟิงก็ไม่ได้ที่จะพูดไม่ออก ไปมอนรวยถึงขนาดแจกของได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตอนที่ 387 ชิ้นส่วนเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ไพมอนบ้าหรือเปล่า มันปล่อยให้แกนกลางพารากอนใช้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆเหรอ นอกเหนือจากฉีเฟิงแล้วลอร่ายังเผยท่าทางประหลาดใจเมื่อเธอเห็นชิ้นโลหะสีม่วงอ่อน แม้แต่ผู้มีพลังระดับ Apex ก็ยังยินดีที่จะให้แกนหลักที่มีส่วนสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมใช้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆไปมอนล้นไปด้วย Sacred Armor ของความสามารถนี้หรือไม่ Sacred Armor แตกต่างจากอุปกรณ์ทั่วไปพวกเขามักจะมาในชุดที่สมบูรณ์และไม่มีข้อกำหนดคุณสมบัติหรือระดับใดๆผู้เล่นสามารถสวมใส่ Sacred Armor ได้ตราบเท่าที่พวกเขาควบคุมมานาได้สูงเพียงพอ ในขณะเดียวกันตราบใดที่ผู้เล่นสามารถสวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ได้พวกเขาจะเห็นการปรับปรุงที่สำคัญในการควบคุมมานา ใน Greater Goddess Domain ชุดเกราะ Sacred Armor ระดับ Epic สามารถขายได้มากถึง 100,000 ชุดจาก Seven Luminary Crystal ในขณะที่ชุดเกราะ Sacred Armor ระดับตำนานที่แยกส่วนไม่สามารถพบได้ในตลาดด้วยซ้ำเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆนั้นหายากและมีค่ามากจนผู้เล่นและผู้มีอำนาจที่เป็นเจ้าของชุดเกราะจะไม่เต็มใจที่จะแลกมันกับอุปกรณ์ระดับตำนานหลายชิ้น อัศเจรี อัศเจรี ท้ายที่สุดแล้วชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์เป็นไอเทมที่สืบทอดมาจากยุคโบราณของ Greater Goddess Domain และไม่มีทางที่จะทำซ้ำได้ในยุคปัจจุบันดังนั้นชุดทุกชุดที่ใช้จึงเป็นชุดที่น้อยกว่าหนึ่งชุดที่มีอยู่ใน Greater Goddess Domain นอกจากนี้ยังเป็นไปได้น้อยมากที่ชุด Sacred Armor ที่ใช้แล้วจะถูกส่งต่อให้กับผู้เล่นคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แยกส่วนนี้เป็นเพราะชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์สามารถเติบโตได้พร้อมกับผู้สวมใส่ นอกเหนือจากการเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานแล้ว ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ยังให้การปรับปรุงการควบคุมมานะที่ดียิ่งขึ้นเมื่อผู้สวมใส่ level up ยิ่งไปกว่านั้น ไม่เพียงแต่ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์จะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์กับผู้สวมใส่เท่านั้น แต่ยังสามารถเพิ่มอันดับได้อีกด้วยในกรณีของชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แยกส่วน ในที่สุดมันสามารถเติบโตเป็นชุดอุปกรณ์ระดับตำนาน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่มีใครเต็มใจที่จะแลกเปลี่ยนชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ระดับตำนานที่แยกส่วนกับอุปกรณ์ระดับตำนานหลายชิ้น อย่างไรก็ตามก่อนที่ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นชิ้นๆจะกลายเป็นชุดอุปกรณ์ส่วนตัวของผู้เล่น มันจะมีโอกาสสูงมากที่จะตกตายดังนั้น อำนาจใดๆที่เป็นเจ้าของเกราะศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องระมัดระวังอย่างมากเมื่อส่งมอบให้กับพารากอนของพวกเขาท้ายที่สุดนี่คือชุดอุปกรณ์ระดับตำนานที่พวกเขากำลังพูดถึงแม้แต่ผู้มีพลังสูงสุดก็ไม่กล้าที่จะหลอกล่อด้วยสมบัติอันล้ำค่าเช่นนี้ ถึงกระนั้นตอนนี้ไปมอนของโลเมเรตได้มอบชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆให้กับสตอมซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้เป็นหนึ่งใน Ten Great Paragon ของกลุ่มบริษัทด้วยซ้ำหากกลุ่มบริษัทไปมอนสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกแยกได้มันคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะเรียกมันว่ากลุ่มบริษัทอันดับหนึ่งของสตาร์ไลเรียม ไม่สิ่งนี้ดูเหมือนว่ามันพังไปแล้วฉีเฟิงกล่าว ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์หลังจากที่เขาตรวจสอบอักษรรุนศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดทรุดโทรมที่สลักอยู่บนชิ้นโลหะสีม่วงอ่อนเสร็จแล้ว สิ่งนี้อาจเป็นชุดของ Fragmented Legendary Sacred Armor แต่ด้วยรุนที่เสียหายไม่เพียงแต่จะมีความต้องการอุปกรณ์ที่สูงขึ้นอย่างมากเท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งของมันจะแข็งแกร่งกว่า Epic Sacred Armor เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อติดตั้งนอกจากนี้ยังไม่สามารถเติบโตไปพร้อมกับผู้สวมใส่ได้อย่างดีที่สุด สิ่งนี้มีมูลค่า 60-70 หมื่นหน่วยของ Seven Luminary Crystal ชิ้นส่วนเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นชิ้นๆอาจประเมินค่าไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องที่แตกต่างสำหรับชุดที่เสียหายในกรณีของชุดที่เสียหาย มันไม่มีค่าเท่ากับ Epic Sacred Armor ท้ายที่สุดแล้วชุดเกราะ Epic Sacred Armor ที่ไม่บุบสลายยังสามารถเติบโตเป็นชุดอุปกรณ์ระดับตำนานที่แยกส่วนได้ในเวลานั้น มันจะแข็งแกร่งกว่าชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆน่าเสียดายจัง ลอร่าพูดขณะที่เธอมองไปที่ชิ้นโลหะในมือของฉีเฟิง ไม่มีวิธีใดที่เป็นที่รู้จักในการซ่อมแซมเกราะศักดิ์สิทธิ์ในโดเมนของพระเจ้ายิ่งใหญ่ในปัจจุบันมิฉะนั้น แม้จะได้รับความเสียหายสิ่งนี้ก็มีค่ามากกว่าชุดอุปกรณ์ระดับตำนาน 6 ชิ้น ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่ไม่บุบสลายสามารถเปลี่ยนเป็นชุดอุปกรณ์ในตำนาน 6 ชิ้นที่เข้ากันได้กับผู้สวมใส่อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งแตกต่างจากชุดอุปกรณ์ระดับตำนาน 6 ชิ้นอื่นๆ มันสามารถให้ผู้เล่นปลดปล่อยศักยภาพของพวกเขาในระดับสูงสุด แน่นอน SHI เฟงพยักหน้าแต่เลือกที่จะไม่พูดอะไรอีก อาจไม่มีวิธีใดที่เป็นที่รู้จักในการซ่อมแซม Sacred Armor ใน Greater Goddess Domain ปัจจุบันแต่ SHI เฟงรู้ว่าสถานที่ที่อาจมีวิธีการทำเช่นนั้นโรงฝึกอันยิ่งใหญ่ 3 แห่งของ Greater Goddess Domain โรงฝึกอันยิ่งใหญ่ทั้งสามมีมาก่อนแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ของ Greater Goddess Domain ดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาที่จะมีวิธีการซ่อมแซมเกราะศักดิ์สิทธิ์ท้ายที่สุดหากเวิร์กช็อปเหล่านี้สามารถผลิตหุ่นเชิดการต่อสู้ระดับมหากาพย์ได้ก็ไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับพวกเขาในการซ่อมเกราะศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนั้น SHI เฟงได้นำชิ้นส่วนเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่เสียหายออกและเริ่มค้นหาพื้นที่ปิดผนึกของ Void God หลังจากติดตามการไหลของมานาใน barrier เวทมนต์ของกลอยน้ำเป็นเวลาครึ่งวัน ในที่สุดฉีเฟิงก็ค้นพบถ้ำที่ถูกผนึกด้วย barrier เวทมนต์แยกต่างหากยิ่งไปกว่านั้น นอกเหนือจาก barrier แล้วถ้ำยังได้รับการปกป้องจากมอนสเตอร์ระดับ 5 ระดับ 150 ระดับ 5 อีกหลายตัว อยู่ที่นี่หรือเปล่า ฉีเฟิงอดไม่ได้ที่จะงุนงงเมื่อเขามองไปที่ผู้กลืนวิญญาณทั้ง 5 ที่วางอยู่หน้าทางเข้าถ้ำ จุดจุดจุด Soul Devourer สัตว์วิเศษโบราณในตำนาน ระดับ 150 แรงมาก600,000 ล้าน จุดจุดจุด Soul Devourer เป็นสัตว์ประหลาดที่สร้างความลำบากอย่างมากที่สามารถกลืนกิน Immortal Soul ของผู้เล่นได้หากผู้เล่นระดับ 4 ถูกวิญญาณกลืนกินโดย Soul Devourer พวกเขาก็สามารถบอกลา Goddess Domain ไปตลอดกาลได้สำหรับผู้เล่นระดับ 5 หากพวกเขาถูกฆ่าโดย Soul Devourer พวกเขาจะต้องถูกแยกออกจากโดเมนของพระเจ้าเป็นเวลาอย่างน้อย 10-15 วัน ดังนั้นการมีอยู่ของ Soul Devourer จึงถือเป็นเรื่องต้องห้ามในโดเมนของพระเจ้า ในขณะเดียวกันหากผู้เล่นต้องการจู่โจม Soul Devourer ระดับ 5 พวกเขาต้องการทีมที่มีผู้เล่นระดับ 5 จำนวน 100 คนในระดับเดียวกันเป็นอย่างน้อยยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้กลืนวิญญาณระดับ 5 เพียงตัวเดียว อย่างไรก็ตามปัจจุบันมีผู้กลืนวิญญาณระดับ 5 5 คนพักอยู่นอกถ้ำยิ่งกว่านั้น barrier เวทมนต์ที่ปกป้องถ้ำนั้นผูกมัดไว้กับ Soul Devourer ทั้ง 5 นี้กล่าวอีกนัยหนึ่งเว้นแต่ผู้กลืนวิญญาณทั้ง 5 นี้จะถูกกำจัด barrier เวทมนต์ก็จะยังคงอยู่ โชคดีที่สถานการณ์ไม่ได้สิ้นหวังอย่างสมบูรณ์อย่างน้อยก็ไม่ใช่สำหรับฉีเฟิงหลังจากวิเคราะห์โครงสร้างของกำแพงเวทมนต์ของถ้ำด้วยความเชี่ยวชาญของเขาในฐานะนักเวทระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ฉีเฟิงสามารถแอบผ่านกำแพงเวทมนต์ได้อย่างง่ายดายโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้กลืนวิญญาณทั้ง 5 มีโอกาสโจมตีเขาจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในถ้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าไปในถ้ำ SHI เฟงพบว่ายิ่งเขาเดินเข้าไปในถ้ำลึกเท่าไหร่ พลังงานนิรันดร์รอบตัวเขาก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเท่านั้น หลังจากเดินไประยะหนึ่งในที่สุดฉีเฟิงก็มาถึงแท่นบูชาที่มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลหลายแห่งในขณะเดียวกัน พลังงานนิรันดร์รอบแท่นบูชานี้ก็หนาแน่นพอๆกับพลังงานนิรันดร์ที่พบในชั้น 2 ของอาคารฮันเดอร์รีไฟเมนก่อนที่ฉีเฟิงจะเข้าใกล้แท่นบูชาได้ เขาก็ถูกแช่แข็งโดยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากแท่นบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีวายไม่มาจากดาบถ่านสีดำที่แขวนอยู่เหนือแท่นบูชา ด้วยการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ SHI เฟงเงยหน้าขึ้นมองดาบคาร์บอนที่ลอยอยู่ในอากาศจากนั้น เมื่อเขามองเห็นดาบอย่างชัดเจนขนลุกซู่ไปทั่วร่างกายของเขา ทำไม Shadow Incinerator ถึงมาอยู่ที่นี่ ตอนที่ 388 กึ่งเทพที่แข็งแกร่งที่สุด เตาเผาเงา นี่เป็นชื่อที่รู้จักกันทั่วทั้งโดเมนของ Greater God ในช่วงชาติที่แล้วของ SI เฟงแค่ได้ยินชื่อนี้ก็ทำให้อาณาจักรต่างๆปวดหัวอย่างมาก นี่เป็นเพราะ Shadow Incinerator ได้ทำลายอาณาจักรหลายสิบแห่งใน Greater God S Domain ในขณะเดียวกัน demigod ที่ใช้ Shadow Incinerator เพื่อกระทำการโหดร้ายเหล่านี้ยังถูกตราหน้าว่าเป็น demigod ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Greater God S Domain อัศเจรี อัศเจรี Shadow Incinerator ไม่ควรอยู่ในมือของ Crimson Wing ใช่ไหม SSI เฟงรู้สึกสับสนอย่างมากในขณะที่เขามองไปที่ดาบฐานที่ลอยอยู่เหนือแท่นบูชา จากสิ่งที่ SSI เฟงจำได้ Crimson Wing ไอผู้ครอบครอง Shadow Incinerator ไม่เคยถูกคุมขังโดยเทพเจ้าโบราณไม่มีทางที่เหล่าทวยเทพโบราณจะกักขังเธอได้เช่นกัน หนึ่งในเหตุผลที่ไอถูกตราหน้าว่าเป็น demigod ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เพราะเธอสังหารเทพเจ้าโบราณทั้งหมด 8 ตัวด้วยความช่วยเหลือของ Shadow Incinerator จากเทพเจ้าโบราณทั้ง 8 องค์นี้ นางได้สังหารพร้อมกันถึง 2 องค์ ไม่ต้องพูดถึงในไทม์ไลน์ปัจจุบันเหล่าเทพโบราณยังไม่มีเหตุผลที่จะคุมขังอีเฟณจุดนี้ไอไม่ควรเป็นอะไรมากไปกว่า demigod ที่เกิดใหม่ใน Angel Sanctuary เธอน่าจะยังไม่ได้เป็นหนึ่งใน 12 ปีกของ Angel Sanctuary ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มอบให้กับ 12 demigod ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Angel Sanctuary อีกไม่นานก่อนที่ไอจะได้รับตำแหน่ง Crimson Wing และกลายเป็นหนึ่งใน Twelve Wing สำหรับ Shadow Incinerator แล้วไอเป็นผู้ครอบครองมันมาโดยตลอดเท่าที่ SSI เฟงจำได้อาวุธนี้ไม่เคยมีอยู่ในที่อื่นมาก่อนเขาเคยดูวิดีโอการต่อสู้ของไอขณะแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในหมู่ Twelve Wing นี่อาจเป็นของปลอม ฉีเฟิงตรวจสอบดาบคาร์บอนอย่างระมัดระวังในอากาศอย่างไรก็ตาม แม้จะเฝ้าสังเกตอยู่หลายครั้งเขาก็ไม่พบสัญญาณใดๆที่บ่งบอกว่าดาบฐานนั้นเป็นเตาเผาเงาปลอม ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของดาบฐานหรือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสองอย่างคล้ายกับสิ่งที่เขาเห็นและประสบในวิดีโอการต่อสู้ของไออันที่จริงดาบคาร์บอนที่อยู่ตรงหน้าเขาให้ความรู้สึกแข็งแกร่งกว่าดาบในวิดีโอการต่อสู้ หลังจากที่ไอกลายเป็น demigod ที่แข็งแกร่งที่สุด Shadow Incinerator ก็เพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่ 5 ในรายการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของ Seven Luminary Alliance สำหรับ 4 อันดับแรกของอาวุธศักดิ์สิทธิ์พวกเขาถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของ Greater God S Domain เท่านั้นและไม่เคยปรากฏในยุคสมัยใหม่ ในขณะเดียวกันตามคำอธิบายของ Shadow Incinerator ของ Seven Luminary Alliance นั้นไอสามารถจำกัดความคล่องตัวของผู้เล่นระดับ 6 ได้เพียงแค่ปลดฝักอาวุธและปลดปล่อย Divine Might ของมันพลังศักดิ์สิทธิ์ของ Shadow Incinerator นั้นทรงพลังมากจนแม้แต่เทพระดับ 6 ทั่วไปก็ยังได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยและมีเพียงการดำรงอยู่ในระดับความสามารถของเทพโบราณเท่านั้นที่จะเพิกเฉยต่อมันได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่า Shadow Incinerator ก่อนหน้าเขาจะไม่มีผู้ถือแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาโดยธรรมชาติก็เพียงพอที่จะทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติทางร่างกายและคุณสมบัติพื้นฐานในระดับ 5 คงไม่ผิดหากจะบอกว่าดาบฐานที่ลอยอยู่เหนือแท่นบูชานั้นแข็งแกร่งกว่า Shadow Incinerator ที่อธิบายไว้ในบันทึก ในขณะที่ SSI เฟงกำลังสงสัยว่าเขาจะปลดปล่อยตัวเองจากผลกระทบของ Divine Might ของ Shadow Incinerator ได้อย่างไรเสียงแจ้งเตือนของระบบหลายอย่างก็เข้ามาในหูของเขา จุดจุดจุดระบบคุณได้เริ่ม quest Shadow Incinerator S Shadow ของ quest Mythic Main Storyline Mythic Domain ของ Greater God S Domain เนื้อหาเควสปลดผนึกเทพโบราณจำนวนนับไม่ถ้วนรางวัลที่ไม่รู้จักไม่ทราบจุดโทษ คำเตือนของระบบ Shadow Incinerator ได้ผูกมัดวิญญาณอมตะของคุณคุณจะต้องปลดผนึก Divine Might ของ Shadow Incinerator ภายใน 24 ชั่วโมงมิฉะนั้น Shadow Incinerator จะกลืนกิน Immortal Soul ของคุณและคุณจะไม่สามารถเข้าสู่โดเมนของพระเจ้าได้อีก จุดจุดจุดเควสเนื้อเรื่องหลักในตำนานผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์นี่มันอะไรกันเนี่ยฉีเฟิงรู้สึกราวกับว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นในใจเมื่อเขาเห็นการแจ้งเตือนของระบบ เควสโครงเรื่องหลักใน Greater God S Domain นั้นอันตรายอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้เมื่อเควสโครงเรื่องหลักถึงระดับตำนานระบบจะให้ตัวเลือกแก่ผู้เล่นในการยอมรับหรือปฏิเสธถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้รับตัวเลือกดังกล่าวสำหรับภารกิจโครงเรื่องหลักของเทพนิยายที่เขาเรียกใช้เขาถูกบังคับให้รับภารกิจโดยไม่คำนึงถึงความประสงค์ของเขา ที่แย่ไปกว่านั้นเขาต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายใน 24 ชั่วโมงหรือเผชิญกับการทำลายล้างวิญญาณ แทนที่จะเป็นภารกิจจะเป็นการเหมาะสมกว่าที่จะถือว่าสิ่งนี้เป็นกับดักสำหรับผู้เล่นที่สะดุดกับ Shadow Incinerator โดยไม่ได้ตั้งใจ น่าเสียดายที่ตัวจับเวลาของระบบไม่หยุดนับถอยหลัง โดยไม่คำนึงว่าฉีเฟิงคิดอย่างไรกับสถานการณ์ ฉันต้องรีบเอาผนึกออก หลังจากที่ได้เห็นตัวนับเวลาถอยหลังแล้ว ฉีเฟิงก็ไม่สนใจอีกต่อไปว่าเตาเผาเงาเบื้องหน้าเขาเป็นของจริงหรือของปลอมลำดับความสำคัญอันดับหนึ่งของเขาคือปลดผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์บนตัวเขา ขั้นตอนการปลดผนึก Divine Might นั้นแตกต่างจากการปลดผนึกบาเรียเวทมนต์โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญของผู้เล่นที่มีมานามันเกี่ยวข้องกับสมาธิของผู้เล่นเท่านั้น และอาจกล่าวได้ว่าเป็นตราประทับประเภทที่ลำบากที่สุดในโดเมนของพระเจ้า โชคดีที่ฉันคลุกอยู่กับ Divine Missile เล็กน้อยในอดีตมิฉะนั้นข้าต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายเดือนเพื่อทำลายผนึกนี้ ฉีเฟิงรู้สึกได้ถึงโซ่ตรวนที่ร้อนระอุอยู่ในส่วนลึกของจิตใจของเขา และเพียงแค่กระจายความรู้สึกของเขาไปทั่วมันก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส Divine Missile เป็นการโจมตีทางจิตในโดเมนของพระเจ้านอกจากนี้ยังเป็นวิธีการโจมตีที่ผู้เล่นจะได้รับหลังจากไปถึงระดับ 6 เท่านั้นเมื่อเทียบกับเทพระดับ 6 การโจมตีทางจิตใจของผู้เล่นระดับ 6 นั้นไม่ใช่เรื่องตลกอย่างดีที่สุดมันสามารถใช้เป็นเครื่องป้องปรามผู้เล่นระดับเดียวกันได้ดังนั้นมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่จะสนใจค้นคว้าเรื่องการโจมตีทางจิต ในกรณีของ NPC ระดับ 6 และมอนสเตอร์ระดับ 6 พวกเขามักจะถูกมองว่าใช้การโจมตีทางจิต ดังนั้นเพื่อให้มีเวลาที่ง่ายขึ้นในการจัดการกับ NPC ระดับ 6 บางตัวฉีเฟิงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นคว้าวิธีการโจมตีทางจิตและในบรรดาวิธีการโจมตีที่เขาวิจัยก็คือ Divine Missile ขั้นตอนการคลาย Divine Missile นั้นง่ายมากสิ่งที่เขาต้องทำคือค้นหาโหนดจิตของผนึกและเปลี่ยนสมาธิเป็นอาวุธเพื่อโจมตีโหนดเหล่านี้ตราบเท่าที่เขาสามารถทำลายโหนดเหล่านี้ได้ตราศักดิ์สิทธิ์ก็จะเสร็จสิ้น หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงในที่สุดฉีเฟิงก็เสร็จสิ้นการตรวจสอบตราประทับในส่วนลึกของจิตใจของเขาแม้ว่ากระบวนการนี้จะเจ็บปวดอย่างมากแต่ก็เป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการคลายผนึก มีโหนดจิต8นั่นมากกว่าที่ฉันคาดไว้เมื่อฉีเฟิงเห็นว่าเขาเหลือเวลาอีกเพียง16ชั่วโมงเขาก็ไม่ได้ที่จะวิตกกังวลเล็กน้อยฉันต้องทำงานให้เร็วขึ้น โดยปกติแล้วการทำลายปมประสาทต้องใช้ความพยายามต่อเนื่อง2หรือ3ชั่วโมงตอนนี้เขามีโหนดจิต8โหนดที่ต้องจัดการและมีเวลาเหลืออีกเพียง16ชั่วโมงเขาจึงใช้เวลามากสุดแค่2ชั่วโมงในแต่ละโหนด อย่างไรก็ตามหลังจากที่ฉีเฟิงเปลี่ยนความเข้มข้นของเขาให้เป็นใบมีดและทุบมันเข้าไปในหนึ่งในโซ่ที่ร้อนระอุในใจของเขาเขาก็ไม่ได้ที่จะตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้ ไม่เสียหายตอนที่389ความเข้มข้นระดับ6เมื่อ SSI เฟงไม่เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโซ่ลวงตาความประหลาดใจและความตกตะลึงก็เข้ามาเติมเต็มเขา ในโดเมนของพระเจ้าสิ่งของที่สร้างขึ้นโดยจิตใจจะสึกหรอไม่มากก็น้อยเมื่อกระทบกันท้ายที่สุดแล้ววัตถุทางจิตเป็นเพียงร่างกายของพลังงานและการปะทะกันระหว่างวัตถุทางจิตสองอย่างจะส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายใช้พลังงานบางส่วนเพื่อลดผลกระทบ เป็นเพียงว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ในโดเมนของพระเจ้าไม่รู้วิธีปั้นสมาธิให้เป็นอาวุธดังนั้นผู้เล่นส่วนใหญ่จึงไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับ Divine Missile ได้ อย่างไรก็ตามตราบเท่าที่ผู้เล่นสามารถหล่อหลอมสมาธิให้เป็นวัตถุได้มันก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่พวกเขาจะทำลาย Divine Missile ได้พวกเขาไม่จำเป็นต้องหาโหนดจิตใจของผนึกเพื่อทำลายมันด้วยซ้ำแน่นอนว่ากระบวนการจะเร็วขึ้นโดยธรรมชาติหากสามารถกำหนดเป้าหมายไปยังโหนดทางจิตได้ อัศเจรีอัศเจรีดังนั้นสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ฉีเฟิงสับสนเล็กน้อยการปะทะกันระหว่างวัตถุทางจิตย่อมทำให้สูญเสียพลังงานทางจิตในระดับหนึ่งอย่างแน่นอนโซ่เหล่านี้ไม่ได้ประกอบด้วยพลังงานทางจิตหรือฉีเฟิงสงสัยในขณะที่เขาตรวจสอบทรงกลมโลหะลวงตาที่รับผิดชอบในการเชื่อมโยงโซ่ลวงตาเข้าด้วยกัน ปัจจุบันมีทรงกลมโลหะดังกล่าวมากกว่าพันชิ้นในทะเลจิตของเขาแม้ว่าทรงกลมโลหะทั้งหมดเหล่านี้จะดูเป็นโหนดทางจิตเมื่อมองแอร์วอลบอแรกแต่มีเพียง8อันเท่านั้นที่รับผิดชอบในการวางรากฐานของ Divine Missile อย่างไรก็ตามไม่ว่าฉีเฟิงจะมองทรงกลมโลหะทั้ง8นี้อย่างไรพวกมันก็เป็นวัตถุทางจิตอย่างไม่ต้องสงสัยกล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่พวกเขาถูกดึงดูดด้วยพลังจิตจากสิ่งแปลกปลอมพวกเขาควรจะสูญเสียพลังจิตบางส่วนของตนเองไปถึงกระนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เกิดขึ้นเป็นเพราะมาตรฐานสมาธิของฉันขาดหรือเปล่านั่นคือเหตุผลที่ลูกโลหะเหล่านี้สามารถเพิกเฉยต่อการโจมตีของฉันได้นี่เป็นคำอธิบายเดียวที่ฉีเฟิงสามารถคิดขึ้นมาได้หลังจากที่เขาครุ่นคิดอย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงข้อสรุปนี้เขาก็ไม่ได้ที่จะปวดหัว ปัจจุบันไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาได้ก้าวข้ามขอบเขตของผู้เล่นระดับ4แล้วสมาธิของเขาถึงมาตรฐานระดับสูงสุดระดับ5ยิ่งกว่านั้นเขามาถึงมาตรฐานนี้หลังจากได้เป็น Great Grandmaster Magician เท่านั้นมิฉะนั้นเขาจะอยู่ที่มาตรฐานขั้นสูงระดับ5เท่านั้น ควรทราบว่าผู้เล่นระดับ5ส่วนใหญ่ไม่มีความเข้มข้นขั้นสูงระดับ5ด้วยซ้ำพวกเขาจะติดอยู่ที่มาตรฐานพื้นฐานระดับ5แทนนี่เป็นเพราะผู้เล่นไม่สามารถพัฒนาสมาธิได้โดยการฆ่ามอนสเตอร์หรือทำภารกิจให้สำเร็จซึ่งแตกต่างจากระดับต่างๆโดยปกติแล้วหากผู้เล่นต้องการปรับปรุงมาตรฐานสมาธิพวกเขาจะต้องฝึกฝนเจตจำนงทางจิตใจอย่างต่อเนื่องและเรียนรู้วิธีควบคุมมัน นอกเหนือจากนั้นผู้เล่นยังสามารถปรับปรุงมาตรฐานความเข้มข้นของพวกเขาได้ด้วยการเพิ่มระดับของพวกเขาหลังจากที่ผู้เล่นไปถึงระดับที่สูงขึ้นและได้รับร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นจะมีอิทธิพลต่อการปรับปรุงสมาธิของพวกเขาอย่างละเอียดสำหรับผู้เล่นที่ได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับ5ร่างกายของพวกเขาสามารถช่วยพัฒนาสมาธิจนถึงระดับ5มาตรฐานขั้นพื้นฐาน อย่างไรก็ตามวิธีการเพิ่มระดับเพื่อพัฒนาความเข้มข้นนี้สามารถใช้ได้จนถึงระดับ5เท่านั้นซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมความเข้มข้นของผู้เล่นระดับ5ส่วนใหญ่จะอยู่ที่มาตรฐานพื้นฐานระดับ5เท่านั้น สำหรับสาเหตุที่วิธีนี้ใช้ไม่ได้จนถึงระดับ6นั้นเป็นเพราะข้อกำหนดในการเลื่อนขั้นเป็นระดับ6ใน God S Domain ผู้เล่นที่ต้องการไปให้ถึงระดับ6จะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่3ประการ ปัญหาที่1และ2เกี่ยวข้องกับร่างกายศักดิ์สิทธิ์ประการแรกผู้เล่นจำเป็นต้องรวบรวม Seven Luminary Crystal 1จำนวน 100,000 หน่วยที่จำเป็นในการสร้าง Divine Body ประการที่2ผู้เล่นจำเป็นต้องรู้วิธีสร้าง Divine Body สำหรับปัญหาที่3มันคือข้อกำหนดของการมีความเข้มข้นระดับ6หากผู้เล่นไม่สามารถยกระดับมาตรฐานความเข้มข้นเป็นระดับ6ได้พวกเขาก็จะไม่สามารถเลื่อนขั้นเป็นระดับ6ได้นี่คือสาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญระดับ5จำนวนมากติดอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับ6สำหรับบุคคลอย่างฉีเฟิงซึ่งมีความเข้มข้นสูงสุดระดับ5ในฐานะผู้เล่นระดับ4พวกเขาหายากมากในโดเมนของพระเจ้าเหตุผลเดียวที่ฉีเฟิงสามารถบรรลุมาตรฐานดังกล่าวได้ก็คือเขาได้ฝึกฝนเจตจำนงทางจิตใจของเขาจนถึงขีดจำกัดแล้วและไม่เพียงแต่ทำให้มันเป็นจริงได้แต่ยังทำให้มันกลายเป็นวัตถุที่เป็นโลหะอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นเพราะเขาสามารถควบคุมเจตจำนงทางจิตใจของเขาได้ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกขัดขวางโดยพลังศักดิ์สิทธิ์ระดับ6แม้ว่าในตอนนี้หากฉีเฟิงต้องการพัฒนาความเข้มข้นของเขาต่อไปและผลักดันไปสู่มาตรฐานระดับ6เขาจะต้องได้รับการปรับปรุงเชิงคุณภาพเพื่อแก่นแท้ของชีวิตของเขาซึ่งจะทำให้พลังงานทางจิตของเขาบรรลุผลก้าวกระโดดเชิงคุณภาพมิฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะผลักดันสมาธิของเขาไปสู่มาตรฐานระดับ6ในฐานะผู้เล่นระดับ4ได้ท้ายที่สุดการไปถึงระดับ6ในความเข้มข้นหมายถึงการก้าวข้ามขอบเขตของมนุษย์และเข้าสู่ระดับของเทพเจ้าถ้าเขามีสมาธิระดับ6เขาสามารถทำให้มนุษย์คุกเข่าโดยไม่คิดอะไรนอกจากความคิดซึ่งเรียกอีกอย่างว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่า SSI Feng สามารถอัปเกรด Winter of Eternal ในเป็นระดับ Legendary เพื่อยกระดับร่างกายของเขาให้เป็นมาตรฐานระดับ 5 แต่นั่นจะไม่เปลี่ยนค่า Life Rating ของเขาเขายังคงไม่สามารถผลักดันสมาธิไปที่ระดับ 6 ได้ ไม่มีวิธี ฉีเฟิงยิ้มเมื่อได้รับแรงบันดาลใจในทันทีจากนั้นเขาก็หยิบชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่เสียหายออกจากกระเป๋าของเขาฉันไม่คิดว่าพายุฝนฟ้าคะนองจะมาช่วยฉันในวันหนึ่ง จุดจุดจุดระบบคุณกำลังพยายามสวมใส่ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในการใช้เอฟเฟกต์ของมัน คุณจะต้องเข้าใจมานาพื้นฐานของ Sacred Armor อย่างครบถ้วนคุณยังต้องการติดตั้งมันหรือไม่ จุดจุดจุดจัดให้ SSI เฟงตอบโดยไม่ลังเล แม้ว่าชุดอุปกรณ์มานาในปัจจุบันที่เขาใช้จะยอดเยี่ยม แต่ก็ยังด้อยกว่าชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่เสียหายอย่างมากไม่ต้องพูดถึงชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์มีความสามารถซ่อนเร้นที่ชุดอุปกรณ์มานาของเขาไม่มี มีความแตกต่างพื้นฐานระหว่างอุปกรณ์มานาและชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในโดเมนของพระเจ้าอุปกรณ์มานาถูกสร้างขึ้นจาก array เวทมนต์และรูปแบบเวทมนต์ที่ดึงเอามานาจากสภาพแวดล้อมโดยรอบเพื่อให้ผู้เล่นแสดงความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าสิ่งที่พวกเขามีในทางกลับกันมานาศักดิ์สิทธิ์นั้นตรงกันข้าม Sacred Armor เป็นแหล่งมานาโดยตัวมันเองและผู้เล่นสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากขึ้นด้วยการจัดการแหล่งมานานี้พูดง่ายๆก็คือ Sacred Armor ให้ผู้เล่นเข้าถึงแหล่งมานาที่2ดังนั้นยิ่งผู้เล่นมีทักษะในการใช้มานามากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้นจากชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดผู้เล่นยังสามารถพัฒนาชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แยกส่วนเป็นชุดอุปกรณ์ระดับตำนานที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากการมีคุณสมบัติพื้นฐานของแหล่งมานาแล้ว Sacred Armor ยังมาพร้อมกับความสามารถที่ซ่อนอยู่ความสามารถในการทดแทนร่างกายมานาของผู้สวมใส่ กล่าวโดยย่อคือ Sacred Armor สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็น mana body ใหม่สำหรับผู้เล่นได้ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ปกติจะไม่มีใครทำแบบนั้น ประการแรกมันไม่จำเป็นหากผู้เล่นต้องการร่างกายมานาที่แข็งแกร่งพวกเขาสามารถสร้างได้เมื่อได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับ 5 หากพวกเขาไม่สามารถสร้างร่างกายมานาด้วยมาตรฐานที่น่าพอใจ มีตัวเลือกในการเริ่มต้นบัญชีใหม่เสมอท้ายที่สุดแล้ว Saint Armor สามารถทดแทนได้เท่านั้นเว้นแต่ว่าผู้เล่นไม่มีความปรารถนาที่จะขึ้นไปสู่ระดับ 6 พวกเขายังคงต้องใช้ร่างกายมานาระดับ 5 ของตนเองเมื่อสร้างร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ประการที่ 2 กระบวนการใช้ Sacred Armor แทนแหล่งมานาหลักนั้นแตกต่างจากการใช้ Sacred Armor เป็นแหล่งมานาสำรองอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากแหล่งที่มาของมานาของ Sacred Armor มีหลักการทำงานแตกต่างจากมานาของผู้เล่นการพยายามใช้เกราะศักดิ์สิทธิ์แทนร่างกายมานานั้นคล้ายกับการบังคับหุ่นเชิดเพื่อควบคุมหุ่นเชิดอีกตัว อย่างไรก็ตาม SSI เฟงไม่จำเป็นต้องกังวลกับปัญหาเหล่านี้นี่เป็นเพราะเขามีเป้าหมายเพียงเพื่อให้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์มาแทนที่ร่างมานาของเขาเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนค่าพลังชีวิตของเขา ฉันต้องสำเร็จ หลังจากหายใจเข้าลึกๆฉีเฟิงก็เริ่มผสานร่างกายมานาระดับ 5 ที่เขาสร้างขึ้นในอาคารฮันเดอร์รีไฟเมนเข้ากับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ จุดจุดจุดหมายเหตุ TL 1 7 Luminary Crystal 100,000 ชิ้น ในเนื้อเรื่องหลักร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปมีราคาเพียง 50,000 หน่วยต่อความพยายามในการก่อสร้างแต่ละครั้ง ในขณะที่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงมีราคา 100,000 หน่วยต่อความพยายามแต่ละครั้งอย่างไรก็ตาม ฉันไม่แน่ใจว่าผู้เขียนยังจำฉบับธรรมดาได้หรือไม่